จนถึงนิพพานเลย สีเลนะสุคติงยันตินะไปสู่สุคติได้เพราะศีลอะไรอานิสงส์ของศีล สีเลนะโภคสัมปทา ถ้ามีศีลก็โภคสมบัติเหลืออยู่นะไม่ลักขโมยไม่ซื้ออะไรที่เกินจำเป็นอะไรเนี่ยมันก็เป็นอานิสงส์ในการที่มีโภคสมบัติเหมือนกัน แล้วก็ไปนิพพานหรือดับสนิทกิเลสก็อานิสงส์ของศีลเหมือนกันที่สรุปศีลช่วงท้ายอันนี้ก็คือให้เห็นเกร็ดว่า วันวิสาขบูชาก็คือเรามาบูชาในวันเพ็ญเดือน6นั่นเองถ้าแปลตามศัพท์ก็แค่นั้นแต่ความหมายแค่นั้นยังไม่พอสำหรับชาวพุทธก็ต้องรู้ลึกว่าที่มาที่ไปของพุทธศาสนาแล้วเราจะดำเนินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไงให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นการให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแม้แต่การเดินก้าวย่างทุกก้าวย่างมาวัดนี่ถือว่า เราอาจจะนั่งแล้วเหนื่อยเป็นทุกข์ไหมโยมนั่งแล้วทุกข์ไหม ทุกข์อาตมายังพลิกไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ทุกข์เดี๋ยวชามั่งเหน็บมั่ง แต่ยอมทุกข์เพื่อชาตินี้ แต่ เป้าหมาย ทุกข์ในวันนี้จะสุขีในวันหน้า เป้าหมายคือนิพพาน ทำวันเดียว แต่ว่าได้กำไรโอ้โหข้ามภพข้ามชาติ ภาษา สมัยใหม่เขาเรียกต้องมี vision เขาเรียกว่าธุรกิจเขามีธุรกิจเดี๋ยวนี้เขามีธุรกิจบางคนนี่คิดได้แค่ เอ๊ะวันนี้จะเอา อาหารที่ไหนมากรอกหม้ออะไรนี่บางคนคิดได้แค่วันเดียวบางคนคิดได้อาทิตย์เดียวบางคนจะสิ้นเดือนโอ้ยหวังเงินเดือนมาแล้วเขาคิดได้แค่นั้นเอ๊ะเกษียณแล้วเอ๊ะจะทำยังไงคือเขาคิดได้แค่นี้ แค่ปีหรือชาติเดียวแต่พุทธเจ้าพุทธศาสนา ฉลาดหน่อย เรามาศึกษาเรามานั่งทุกข์แค่นี้คือทุกคนทุกข์อยู่แล้วทุกข์เพราะขันธ์ห้าไม่ได้ทุกข์อย่างอื่นอย่างอื่นเหมือนเรามาเสริม มาเพิ่มเอาเองนี่ ช่วยไม่ได้ ขออภัยเขาเรียกสมน้ำหน้าเอามาเองนี่ <laughs> ไม่ได้เป็นของเราคนเดียวนี่เราเพิ่มมาเองพุทธเจ้าบอกว่าแค่ขันธ์ห้าเราก็ทุกข์อยู่แล้วเราจะมาเพิ่มอีกทำไม อันนี้คือแต่เราทุกข์ เพราะเพื่อจะทำธุรกิจ ถ้าภาษา ในทางพุทธศาสนาจะเรียกตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจนะ ธุรกิจอย่างยิ่งใหญ่ด้วย ถ้าเราคิดได้อย่างที่อาตมาบอกทำไมธุรกิจข้ามชาติ ไม่ใช่ชาติธรรมดาข้ามภพข้ามชาติ ในวัฏฏะสงสาร ไม่ใช่ธุรกิจแค่ชาติเดียวอย่างที่เขาทำกัน ทะเลาะกันไม่รู้จบนั่นก็สร้างภพสร้างชาติอีกเหมือนกันแต่สร้างภพสร้างชาติไปคนละทางกันเลย ในทางลบ ทะเลาะกันไม่รู้จบแต่เราไม่ได้ทะเลาะกับแบบนั้นทะเลาะกับกิเลสตัวเองนี่คือพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ก็เรียกว่า ชนะตัวเองประเสริฐที่สุด สู้กับตัวเองไม่ต้องมาสู้กับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสู้กับคนอื่นเราก็สร้างภพสร้างชาติให้กับคนอื่นอีกเป็นเจ้าเกม <laughs> เจ้ากรรมนายเวรตัวจริงให้กับคนอื่นอันนี้นี่สำคัญเพราะฉะนั้นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีความหมายและมีเกร็ดอะไรเหล่านี้เยอะ ก็เรามาศึกษาเรามาปฏิบัติ ได้ทั้งเจริญวิปัสสนาในขณะปัจจุบันถ้าคนฉลาดให้ทานก็ อย่างที่บอก ทานก็ไม่เที่ยง วัตถุทานก็ไม่เที่ยง โยมผู้ถวายก็ไม่เที่ยง ผู้รับก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาเรียกว่าวายโยธาตุ หย่อนตึงไหวเนี่ยในขณะที่ยก วางยกวางนี่ถ้าคนคิดได้นี่เจริญวิปัสสนา คือการปฏิบัติตามหลักคำสอนในทางพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็อย่างนั้นแหละ บางคนไปเห็นไม่รู้ทำทำไม ไม่รู้จะเกิดอะไรอ่ะ จะได้ผลหรือเปล่าหนักเลยนั้นอาการหนักเลยอาการน่าจะเข้าโรงพยาบาล <laughs> นี่คือขออภัยตัวเองไม่ทำยังไปขัดขวางคนอื่น <laughs> อีกเขาเรียกว่า เรือไม่พายชอบชักใบให้เรือเสีย ถ้าพูดหยาบๆเรือไม่พายเอาเท้าไปราน้ำ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนี่ยคืออนุโมทนาสาธุใครทำสาธุมีส่วนแห่ง ความเป็นบุญเป็นกุศลด้วยนี่สำคัญนี่คือชาวพุทธเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าให้เกิดขึ้นมากๆมีมากๆก็สันติสุขสันติภาพก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นวันที่ประกาศอิสรภาพอย่างแท้จริง ในตรงนี้อาตมาก็ คิดว่าพอสมควรแก่เวลานะจะพูดเยอะไม่ได้เพราะวันนี้ญาติโยมมาแล้วก็จะมีการตักบาตรด้วยอะไรแล้วก็มีเวียนเทียนด้วย เป็นการน้อมรำลึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไม่ได้ใครก็ได้ที่เราเราทำเราได้ ก็ขออนุโมทนาสำหรับวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่เราตั้งใจมา ตั้งแต่บ้านก็ขอให้ บุญกุศลเหล่านั้นจนถึงปัจจุบันที่เรา ทำวัดสวดมนต์รักษาศีลเจริญจิตภาวนาแล้วก็ฟังธรรม จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเข้าสู่พระนิพพานกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร